สวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับผม ZxosGamer ครับ และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม Mafia 2 นั่นเองนะครับ จาก part ที่แล้วเรา โจรไม่ใช่โจรกรรมดิ หลบมาตรงนี้ครับ แล้วก็เรามาขโมยของด้านในนี้นะครับ โอเค ไปเลย กด C เป็นการย่องนะครับ ย่องอย่างนี้ มึงย่องอย่างนี้ มึงไม่เดินปกติไปเลยอะย่องอย่างนี้เขาจะ เอ้ย นี่อะไรเนี่ย ถังมีมุดเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ มีไฟช็อตตรงนี้ครับ ไม่เกี่ยว นี่มีหน้าต่างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ space climb over โอเค ปีนเข้าไป อึบ อึเจ้าโอเค Stay hidden the guard are around โอ้โห Stay hidden ครับ เฮ้ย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 เสียงอะไรอะ ไม่เป็นเสียงท่อมั้ง โอเค Open the door เปิดประตูครับ ฮัลโหล ขวา โล่ง ซ้าย ประตู โอเค ปิดประตูตรงนี้ครับ ไปเล็ดปิดไป รู้สึกเหมือนจะมีการ์ดอ้าว ไม่มี ไม่ใช่ตรงนี้ ขวาตรงนี้สะดวกนะครับ ตรงนี้ Get the key from the director office โอ้โห ซ้ายตรงนี้เปล่า ไม่ใช่ You can disable guard silently อ๋อ กด C เวลาเราเหมาะเราก้มตัวต่ำอย่างนี้ครับ กดคลิกซ้ายจะเป็นการtake down take down แบบบบเงียบๆนะครับ โอเค ปิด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 ประตูปิดประตู โอเค รู้สึกเหมือนมันจะอยู่ด้านบนหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ น่าจะใช่นะเฮ้ยไปอุ้ยมีบันไดตรงนี้แหลกนิดหน่อยแหลกนิดหน่อย เสียงเบาๆครับจุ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เบาๆครับเบาๆไปไหนเป็นไปไหน เดี๋ยวเราดูครับ เราดูแสงไฟ จะลงมาด้านล่างเปล่า ไม่ลงมาครับ เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยมันยืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกโอ้โอเคครับ ตามหลังไปตามหลังไป เฮ้ย take down เฮ้ยจะ take down silent take down เรียบร้อยครับ หลับซะนะ คนดี
You got any plans for the weekend?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Yeah, gonna relax and watch me some television.
อุ้ย โอเค drop the body
You bought a television?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตู
I sure did.
นี่นี่นี่ นี่
Man, those things cost as much as a car.
โอเค เฮ้ยเฮ้ย drag the body ดิ
What the hell are you for?
drag body เออ อย่า
His Uncle Lou passed away.
ลากศพมา ลากขาเนี่ย
Some cash.
โอเค เข้ามาด้านในครับ
Yourself a television.
นี่ เข้ามาด้านใน ปิดประตู ปิดประตู เอ้ยจะกูไม่ได้ให้ลาก กูบอกให้ปิดประตู โอเค ห้องน้ำเปิดได้ไหม ได้ รู้สึกเหมือนตอนนี้เป็น Agent 47แล้วครับ โลนซ่า นี่ เข้ามาในห้องนี้เลย อ่ะนะครับ เข้าไปครับ อ่ะ แม่งเข้าแค่ตัว เอ้ย แต่ถ้าจะไม่ให้เขาเห็นนี่ต้องอย่างนี้ครับ วางไว้ตรงนี้เลย อ่ะจัดท่าก็ไม่ได้อ่ะ นอนแผ่ลายกัน <laughs> โอ้โห
Was inch black and white
ถ้าแบบ
three
กูจอบอ่ะโคตร
Wow, sounds fascinating.
เจ๋งอ่ะ เอาจะ
What, you mean you ain't gonna get one? I'll stick with my newspaper and with my radio, thank you very much.
เปิดประตูเปิดประตู Kick the door ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
This television's just a fad. We'll see about
ไม่เอาไม่เอาโอ้ย อันนี้บังประตูอีกอุ้ย
Yeah, so what does Mary think of it?
ลากมานี่ลากมานี่ลากมานี่
She ain't seen it yet.
เออต รงนี้ ท่าสวย ท่าแต่ละท่านี่โอ้ยตายตายตาย นี่กด E ใส่ประตูไม่ได้สักที ลากมา ปิดไฟได้เปล่าวะ สวิตช์ไฟมีไหนเนี่ย ใช่ไหม ไม่มี เออ open the door ได้สักที ปิดประตูไหมครับ กด C ย่องย่องต่อครับ นี่ห้องอะไร เฮ้ยห้องนี้มืดกว่าตอนแรกอ่ะ น่าจะเอามาห้องนี้เว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดประตูไป โหเสียงปิดไฟดังเชียว ชะโง่ชะโง่เอ้ยชะเง้อชะเง้อดูเอ้ยอะไรพลิก.38 รีวอลเวอร์มีปืนอยู่ตรงนี้ด้วย
Better by the minute.
โอเค
She's been visiting her mother upstate. Oh, yeah, I see.
อยู่ไหนวะ
And, what have you been watching on that fancy television set of yours?
ทางนู้นหรือ เปล่า อุ้ย
Mostly cartoons.
เฮ้ยเดี๋ยว director มันอยู่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ ตรงไหนทางโน้นนะ
Cartoons? All that money to watch some cartoons.
พูดอะไรเกี่ยวกับการ์ตูนไม่รู้ นี่ไงอยู่ตรงนี้เลย
Okay, this is the director's office. This is where the key should be.
Yeah, I'll believe it when I see it.
ตรงนี้กุญแจน่าอยู่ตรงนี้ครับ โอเค เปิดประตูเข้าไปปิดประตูปิดประตูปิดประตู อุ้ย
And it give me an idea.
ดึบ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 ค่อยๆค่อยๆเข้าไป
Go.
อยู่ไหนเนี่ย
Okay, Einstein, let's hear it.
นี่ไงกุญแจ อยู่นี่กุญแจอยู่นี่ โอเค take the key ครับ
All right, here's the key. Now I gotta get to the safe.
โอเค ตอนนี้ต้องไปที่เซฟละ
You could control the cartoon.
ตู้เซฟอยู่ตรง นู้น โอเค
What do you mean?
เรียบร้อย
You know, control it.
ปิดตรงนี้
You can make the little guy on the screen do things.
ไหนไหนไหนตรงไหน เซฟอยู่ตรง ไหนครับ
You can make him run around, drive a car, maybe even
อ๋อคุยไปครับ คุยไป คุยไป
shoot a gun.
ตรงนี้ไม่มีใครครับ ตรงนี้ไม่มีใคร
Have you been sniffing glue? How the hell are
อีก มีแต่กูคนเดียวเองแหละ นี่เปิดประตู โอเค เรียบร้อย
You probably have to have some sort of box with buttons on it that controls the guy on the screen.
ปิด ประตูครับ เดี๋ยวดูซิ
One button would make him walk,
ไม่มีอะไร
one would make
เกต pick lock เดโอ้โห
Oh, yeah, that's an idea, huh?
ประตูนี้ต้อง pick lock อีก โอเค เขียว กด 1 ปลด 2 ปลด3
Interesting, but it ain't never gonna happen.
เรียบร้อยครับ
Someday, and you
โอ้โห เสียงดังมาก เปิดให้
Guy on the moon.
เปิดเบาๆได้ไหมเนี่ย เอาอะไรแดงๆเนี่ย
I want to get back to my
จะบอกมีสัญญาณเตือนนะ
Yeah, all right. Don't hurt yourself with that old
รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ you know เปิดเซฟ แกลกแกลก เปิดเซฟครับ โอเค เรียบร้อย หยิบสแตมมาครับ เป็นสแตมเติมแก๊สนะครับ อ้าว เฮ้ย ชิบหายครับ The alarm has been raised the cop ชิบหายครับ กูว่าแล้วแดงๆ โอ้โห โอ้โห หมอบได้ไหม เข้า cover โอ้ Press E Y มุโอ้ตาย ตายแป๊บ ใจเย็นดิ
What if you could control
โอ้โห แล้วแบบ
cartoon? What do you mean?
ไม่ให้กูตั้งตัวเลยอะ
You know, control it. You could make the little guy on the screen do things.
control อะไรไม่ รู้จัก
You could make him run around, drive a car,
อู้ มีที่ตัดไฟ มีที่สับเบรกเกอร์อะไร
maybe even
แถวนี้ไหม
shoot a gun, shoot things with it. Have you been sniffing glue?
หรือว่า ไม่มีหรือว่าเรา
How the hell are they gonna do that?
ต้อง
Listen, I
โดนตำรวจล่าอย่างเดียว
worked out. They probably have to have some sort of box with
คงจะอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ดูเนี่ยไม่มีที่ตัดสาย
the guy on the screen.
ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ปิดประตูครับ โอเค
Oh, yeah, that's your brilliant idea, huh?
ปิดล็อก
That sounds interesting, but it ain't never gonna happen.
หนึ่งทีสอง ที สาม เรียบร้อย
Figure it out.
เปิดประตูไปครับ เพราะยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้ว เปิดตู้เซฟเลย
They put a guy on the moon.
แล้วแม่งมันก็อยู่มันก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับ เปิดเซฟออกมา
Don't hurt yourself.
เป็นรอบที่สอง มีสแตมอยู่ด้านใน สแตมสำหรับเติมแก๊ส มานี่ก้มดู หยิบมาสักนิดหนึ่ง แล้ว โอเคครับ ตอนนี้ต้องหยิบปืนมาออกมาละ โอ้โห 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 หนึ่งที หนึ่งนัด one shot one kill ครับ อย่าครับ กูเรียน sniper elite มา sniper Ghost Warrior ดี ไม่ใช่ sniper elite
This is the Empire Bay Police Department.
ชิบ หายครับ
We have you surrounded.
เราต้อง
Come out with your hands up.
มีตำรวจมาด้านหน้าครับ ต้อง
If you do not surrender immediately, we will open fire.
ไปทางนี้ทางนี้ ปิดปิดปิด ปิดปิด นี่มีหน้าต่างเปิดอยู่ อุ้ย พอดีเลย เฮ้ยจุ๊บ โอเค ลงได้ละ ลงแล้ว drop down ตรงนี้เหรอ โอเค ตึบ เจ็บ อ๋อ โอเค ต้องโดดละ ขาโดดมาแล้วเมื่อกี้ เป็นไงไม่รู้ เฮ้ย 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 โคตรยาก โอเค เรียบร้อย Return to Freddy Bar เดี๋ยว แล้ว ตำรวจอยู่ด้านนอกอะนะ เดี๋ยวโอเค น่าจะไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันไม่รู้ว่า เรา มันไม่เห็นตัวเราครับ ตรงนี้มีคนจรจัดอยู่หนึ่งคน ไม่ต้องไปสนใจครับ วอไปครับ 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 เอ้ย ขอข้ามถนนหน่อยครับ โอเค รถเราอยู่ด้านในครับ โอ้โห มาเพียบเลย ยังไม่รู้ว่าเราเป็นคนทำนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เห็นเรา ยังไม่มีใบประกาศจับออกนะครับ ไอ้นั่นบอกให้เป็นงานสะอาดกูแบบฆ่าคนไปละ โทษทีนะ แต่แบบเหตุสุดวิสัยอะ นี่กด spacebar ข้ามสิ่งของ รถกูจอดอยู่ตรงโน้นใช่เปล่า เธอจำได้ ใช่ไหม ใช่ไหม นั่นไง รถสีครีมของเราครับ แต่แบบกูอยากได้รถคันอื่นบ้างนะ รถคันนี้แบบ มึงดูซะ กูโลโกโซ อยากได้รถคันอื่นบ้างนะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา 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 เอาคันนี้ก่อน เอาคันนี้ก่อน ใช้อะไรเราต้องใช้ให้คุ้มครับ เอาแม่งจนกว่ามันจะพังนั่นแหละ เจฟเฟอร์สันนะ ปัด ปัดนี่ เดี๋ยวซ้าย เรียบร้อย โอ้ย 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 พื้นลื่น พื้นลื่น ลืมไป เอกดปุ่ม L โอเค safe drive ครับ safe drive ขับขี่อย่างปลอดภัยครับ ปล่อยตำรวจมันไปกองตรงนู้นครับ เราก็ชิลสบาย เรียบร้อยครับ บาร์อยู่ตรงไหน โอเค ด้านหน้านี้ เลี้ยวขวา นี่ครับ ตัว limit มันจะเบรกความเร็วอยู่ที่เท่านี้ครับ 40 ในเมืองครับ นี่ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ จอดตรงนี้ครับ จอดด้านข้างนี้ ไม่ต้องไปจอดด้านบนละ เปิดตู้ โอเค เรียบร้อย นี่ งานไวมาก ชิวๆ สบายๆ ตายไปหนึ่งรอบเอง <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค กินอาหารอร่อยใช่
Well, how'd you make out?
ไง เป็นไง
Things got out of hand. There's nothing I could do about it.
We had an agreement, remember? You only get a third of the money if there's any shooting. Let's see what we got here.
เราจะได้เงินแค่3ใน4จากราคาที่ตกลงไว้ครับ ถ้าเกิดมีการ
Ah, shit.
อะไร
Something wrong?
เกิดอะไรขึ้น
You bet your ass there's something wrong. These stamps you took have an expiration date, and that date is tomorrow.
อ๋อ
So, what exactly does that mean?
ส แตมป์หมดอายุพรุ่งนี้นะครับ
It means they're gonna be fucking worthless.
ชิบหายครับ
But wait, if you can get them to the gas station attendants by midnight, they'll be able to stamp them and redeem them. You better bring them to every gas station in town. They gotta get there by midnight or you're screwed.
อ้าวงาน เข้าเราอีกครับเราต้อง
You don't sell them in time, you get nothing.
บึ่งรถไป ทั่ว gas station
Wait a minute, that wasn't our deal. You didn't say anything about any expiration dates.
ไอ้ปั๊ม แก๊สนะครับในเมืองแล้วเสร็จปุ๊บไป
Well, shit happens, doesn't it?
ปั๊ มสแตมป์แล้วเราจะ
Look, you pull this off, I won't forget it, trust me.
เปลี่ยน สแตมป์นั้นเป็นเงินได้
Now get going. The faster you unload them, the more money you get.
นายทำได้เร็วเท่าไหร่ นายก็ได้เงินเยอะเท่านั้น โอเค งานเข้ากูอีกแล้ว โอ้โห Sell the stamp off at gas station before midnight ก่อนเที่ยงคืน โอ้โห แล้วแบบในด้านขวาครับ ขวาบนครับ
So long, buddy.
โอ้โห นาฬิกามาแล้ว โอ้โห ต้องรีบแล้ว โอ้โห ต้องรีบ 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 The stopwatch on the screen show minute you have left เออ ใช่ เดี๋ยว เราต้องทำแผนก่อนครับ โอเค ด้านหน้ามีหนึ่งที่ โอเค ตรงนี้มีอีกหนึ่งที่ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ตรงที่ mark ไว้ครับ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวที่กู mark ไว้ โอเค โอเค ขึ้นตำแหน่งละ บึงครับ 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 แต่ต้องใช้ speed limit นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจมาล่าเรา ไม่เอา นี่แก๊สด้านหน้านี้หนึ่งที่ เลี้ยวซ้ายเข้าไป อุ้ยชืบ อุ้ย อุ้ย เราต้องจอดตรงนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
Hey, I got some extra gas stamps.
โอเค อยากได้ Extra Gas Stamp หรือ
Interested?
เปล่า
Yeah, sure. I'm interested. All right, here you go.
โอ เค
Fork over the dough.
นี่ ส่งเงินมาครับ ตรงนี้เสร็จปุ๊บตรงไหนอีกดี โอ้โห แล้วดูแต่ละที่ครับ ไม่ไกลๆกันทั้งนั้นเลย ตรงนี้หนึ่งที่ ใกล้ที่สุด น่าจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยววางแผนก่อน โอเค มาตรงนี้ปุ๊บ อ้อมไปตรงโน้น เฮ้ย เดี๋ยวไม่ เราต้องอย่างนี้ปุ๊บ อ้อมมานี้ เอาตรงนี้ ไปตรงโน้น อ้อมไปตรงโน้น อ้อมไปโน่นอีกที โอ้โห ไกลมาก โอเค
Sure.
ทำแผน เรียบร้อย
Here's your money. Thanks, pal. Now forget you saw me.
แล้วลืมไปแล้วว่ามึงเคยเห็นกู โอเค เรียบร้อยครับ ตรงนี้แล้วรีบบึ่งไปต่อเลย เวลาครับ อีกแป๊บเดียวจะเที่ยงคืนละ อีกกี่นาที ประมาณไม่ถึงนาทีอะ ดริฟ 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 ปลด limit ละ ไม่ไหว ไม่ไหว มันต้องไปให้ไวครับ เวลาเป็นเงินเป็นทองครับ ริบ ริบตรงนี้ ริบตรงนี้ เวลาเป็นเงินเป็นทองของแท้ครับงานนี้ โอ้โห ริบ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ มึงไม่ว่ากูนะ โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ เลี้ยวซ้าย แม่งมึงมาชนอะไรกันกลางถนนตรงนี้ กูจะไปขายสแตมป์ โอเค ตรงนี้ แล้วแม่งคือปัญหาคือเนี่ยครับ ต้องไปจอด ออมไปจอดเนี่ย เซลล์แก๊สสแตมป์มา
Hey, you in the market for some surplus gas stamps?
อยากได้แก๊สสแตมป์ไหม
Sure. Where'd you get 'em? On second thought, I don't even want to know. Smart man.
เอามา เอามา
All right, now fork over the dough. Yeah, all right.
ส่งตังมา โอเค เรียบร้อยครับ มาร์คที่ต่อไป นี่ ตร ง นู้นครับ
Just hope I don't get in trouble for this. Don't worry about it. Just keep your mouth shut.
เมื่อกี้บอกว่ากูคง ซื้อของนี่กูคงไม่โดนเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอกถ้ามึงหุบปากไว้อะ เฮ้ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย โอเค เรียบร้อย บึงไปครับ บึงต่อ เวลาเหลืออีกประมาณ 45 ครับ เฮ้ย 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 โอ้โห ชนครับ เละครับ รถกูสภาพเละแน่นอนครับ ชนเสาไฟไปเมื่อกี้ เลี้ยวขวาตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ไกลถึงยัง ใกล้ถึงยัง โอ้ย โอ้ย รถ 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 ตอนนี้แบบต้องใช้ทักษะ GTA ครับ ดริฟยศ ดริฟรถอย่างเซียน แล้วแบบรถเกมนี้ เฮ้ย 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 โอ้โห ชนไปแล้วครับ ช่างหัวมัน นี่ ทางนี้ นี่
Which was launched by Nazi troops in December.
ด้านหน้านี้ด้านหน้านี้นี่
Indicate that the German armor has been left in pieces as the Allies continue their march
พุ่งเข้าไปตรงนี้ เลย เอ๊ะ ปีน
Hey, I
toward Berlin,
got some extra gas stamps.
and victory is even
เอา
Interested?
closer to
แก๊สไหมเอา
Yeah,
fruition.
แก๊สสแตมไหม
sure. I'm interested.
For Press Radio
All right, here you
ไม่ใช่
News,
go.
ไม่ใช่มี ชัวร์ไหมครับเอาแก๊ส
Fork over the dough. Sure.
สแตม ไหม
Here's your money. Thanks.
โอเคเรียบร้อย ตรงไหนอีกดี โอ้โห แล้วงานนี้แบบข้ามน้ำข้ามเมืองเลยทีเดียว จะวนกลับไปก็ใช่เรื่อง สู้
Pal,
ไปตรงนู้นเลย ดีกว่า
now forget you saw me.
เรียบร้อย ทางนี้เลย 3 out of 3 out of 6 นะครับ เหลือจาก 3 เต็ม 6 โอเค ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น คนครับหลีกหน่อยครับ เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห ชนเรียบครับ ไม่ต้องห่วงครับ งานนี้ชนเรียบแน่นอน นี่แทรกตัวเข้าไปผ่านไปตรงนี้ ดริฟดริฟ ไหนไหน เดี๋ยวด้านไหน ซ้าย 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 แท็กซี่หลีกไป โอ้ ลืมไป โอ้ ตำรวจเกือบชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลี้ยวเร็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 วไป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  บึนบึนบึน บึน จะทันหรือเปล่า จะทันไหม ทันไหม ไม่รู้ นี่ โอ้โห แล้วขึ้นไฮเวย์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบรกก่อน เบรกก่อน โอ้โห ฝาหน้า ฝาหน้าไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ฝาหน้าพึบพับพึบพับแล้ว นี่นี่นี่ไฮเวย์ละ ไฮเวย์ละ อันนี้บึงได้เต็มที่ครับ บึงเข้าไป แต่ต้องปล่อยความเร็วเป็นบางช่วงนะครับ เอ้ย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 โอ้โหอุ้ย เกือบชน ชนแล้ว ชนแล้ว โอ้ย drift ครับ drift ครับ Need for speed halfway to midnight ไอ้ครึ่งชั่วโมงจะเที่ยงคืนแล้ว ตรงนี้เบรก เอาไว้ โอ้ เลย นี่บิน
Hey, interested in buying some gas stamps?
เอาแก๊สสแตมไหม
Sure. Just
โอเค เดี๋ยว mark ที่ต่อไปไปเลยนี่ ตรงนี้ โอ้โห แล้วไหนตรงนู้น อีกตรงนั้น แล้วโมดไปตรง นู้นโอเค
keep this between you and me, all right? No problem.
โอเค เป็นเรื่องของเราสองคนนะเก็บไว้
Just make sure you do the same. Sure. Sounds good to me.
เยี่ยม โอเค แล้วไปถนนหลักครับ ชี้ทางต่อไปด้วยครับ เอา กู mark ไว้แล้วเนี่ย อ่ะ mark ไว้แล้วครับ แล้วไงต่อ เอาชิบหายครับ กูต้องเลี้ยว เอ้ย แล้วคนแบบ นิ่งมาก เกือบไปเกือบไปเห็นตำรวจเห็นครับ แต่ไม่ทำอะไร ไม่เป็นไร เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอเค ไปต่อ มันแหมนมันแหมน
There's another terrific piece of music for you folks.
มัน แหมน
I'm Richard Foxberry for ECNR with some more wonderful music on the way.
ข่าวอะไร ไม่รู้ ไม่ฟัง
That's almost as sweet as Swift Lemonade.
ไม่ ฟัง
Why, it's the only beverage I reach for when I need a lift after a long, stressful day here at the radio.
ทางไหนครับ โอเค ขึ้
Right now, here on Empire Central Radio, ECNR.
นทางด่วนไปครับ ไปต่อ ไปต่อ เฮ้ย ชึบ เฮ้ย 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 รถปัด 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 อุ้ย เดี๋ยวลาครับ แทรกเข้าตัวเข้าไปตรงกลาง นี่ ต้องวัดขนาดรถให้แว่น ให้ไม่ เอาชิบหายครับ High speed vehicle The police want to fire you. Fine ในที่นี้แบบไม่ใช่ว่า I'm fine thank you อะไรพวกนั้นนะครับ มันต้องการจะปรับเราครับ เบรก เฮ้ย ตรงนี้ด้านหน้านี้เลย Check the cop อ้าว หลบตำรวจก่อน กูแม่งมีปัญหาตำรวจอีกแล้ว หลบอย่างเงี้ยอะ หลบโง่ๆอย่างเงี้ยอะ โอเคนะ ตำรวจ โอเคนะครับ ไม่เห็นผมครับ ไม่เห็นผม โอเค
Jose, I got these extra gas stamps. You want them?
เอาแก๊สแตม ไหม
They're yours. Cheap.
Yeah, all right.
โอเค
I'm good with that.
All right, here
เยี่ยมเลย ตอนนี้คือแบบต้องไปกี่ที่เนี่ย โอ้โห ถ้าอ้อมไปตรงโน้นเนี่ยไม่ ผมเดาว่ามันน่าจะไม่ทันอะ ที่จะตัดใจแบบทิ้งตรงโน้นไปแล้วเอาสองที่นี้ดี
you go. And keep your mouth
เพราะที่ไม่น่าจะไหว ไม่ไหวอะโอเค
shut about this, all right?
ตรงนี้
Sure thing, buddy. It'll be our secret.
เรียบร้อย
You better be.
คือฟิตไฟออฟิก อ๋อ มันเอาแค่อีกที่เดียว โอเค เอาที่ที่สั้น ใกล้ที่สุดเนี่ย เอ้ย เอ้ย อีกหน่อยครับ อีก 15 นาที อีก 15 นาที หรือ 15 วิ หรือเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่สนแล้ว มัน ซ้ายตรงนี้ เอ้ย เอ้ย โอเค เรียบร้อย แล้วเป็นทางยาวด้วย Grand Upper Bridge สะพานแกรนนะครับ ไปเลย บึงไปครับ บึงความเร็วไปครับ 60 70 แล้วครับ เท่าไหร่ แล้วตอนนี้ 80 แล้ว ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้โห ไกลเลยเว้ย ไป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 เร็ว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 เหลืออีก10เหลือเข็มชี้เลข10แล้วอู้อู้เบรกก่อนโอ้เชียดโอ้โหตายทันที เกือบตายโหเลือด drop เลยครับ เลือด drop มาอยู่ขีดล่างเลยโอ้โหไอ้รถเชี่ยเมื่อกี้ อย่างดีเลือดกู regen ได้นะเนี่ย ชนหนึ่งที ชิบหายครับ hit and run กูไม่ได้ hit and run กูแค่จะไปขายสแตมป์โอเคเรียบร้อยตำรวจไม่เห็นเราครับเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวขวาตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตำรวจอย่าเพิ่งมานะโว้ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับชนปุ๊บนี่ one minute อีก1 นาทีโอ้แม่เจ้าไปเร็วอู้อู้รถเยอะเหลือเกิน ไปเร็วลบไปลบไปอีกที่เดียว เกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปเร็วเร็วตอนนี้กูจะกลายเป็นเดี่ยวไมโครโฟนแล้วอู้ด้านหน้านี้เลยพุ่งเข้าไปอีมีทัวร์ไหมเอ้ยไม่ใช่เอาสแตมไหม
Interested in buying some gas stamps? Sure. Just keep this between you and me, all right?
No problem.
เรียบร้อย ครับ
Just make sure you do the same.
Sure. Sounds good to me.
ขายไป6 แผ่น
All right, that's the last time.
เรียบร้อย
At least I got some cash. I should head back to Joe's.
โอเคตอนนี้กลับไปบ้านโจครับแล้วรถสภาพรถแบบเห็นไหมครับควันขึ้น เละเฉียดเชี่ยครับ part นี้มีแต่อะไรเนี่ยมีแต่ drift รถแข่งรถ to finish mission go to Joe โอเคกลับไปบ้านโจครับกด L speed limiter ไว้ครับเดี๋ยวขวาตรงนี้เหนื่อยตัวละครเหนื่อยผมก็เหนื่อยฮะ
Empire Central Radio, ECNR,
โอเคทางนี้เลี้ยวซ้ายตรงนี้
Empire Bay's #1 radio station.
เข้าไป Park in โอเคเรียบร้อยเข้าประตูหลังครับเรียบร้อยเปิดประตูปิดประตูโอเคไปห้องโจครับชั้น3เลี้ยวขวาตรงนี้อีป้าที่มันแอบฟังตรงนี้ไปไหนแล้วโอเคเปิดประตูปิดเรียบร้อยจะมุดทะลุตรงนี้เลยกันนี่ไม่มีนิตยสารตรงนี้หยิบไม่ได้โอเคไม่เป็นไรปิดไปเปิดตรงนี้ปิดประตูแต่ตอนนี้กูต้องหาอะไรแดกก่อนเพราะเลือดลดไปเยอะเลยเอาเลยดีแซนด์วิชสวิตโคลาซอสเบียร์เอาโคลาแล้วกันมาโอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับได้เวลานอนของวีโต้แล้วสำหรับ part หน้าน่าจะเป็นchapter 4ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ